วันนี้ตีเจ็ดเบอร์ดี้ครับไม่เสียโบกี้แต่ว่าวันนี้ที่จริงสามารถทำได้ดีกว่านั้น แต่อาจจะมีการคิดระยะเหล็กขึ้นกรีนที่บางทีอาจจะมีผิดพลาดนิดนึงทำให้โอกาสได้พัตต์เบอร์ดี้ใกล้ๆเนี่ยน้อยก็แต่ว่าโดยรวมแล้ววันนี้ก็โอเคครับวันแรกกับวันที่สามก็สูสีกันนะครับ แต่อาจจะมีวันที่สองที่อาจจะมีสภาพร่างกายและอากาศค่อนข้างร้อนทำให้แบบร่างกายค่อนข้างแย่ ตอนเราเป็นอย่างนั้นเราก็หาวิธีแก้ไขครับว่าแล้วก็วันนี้ก็แก้ไขได้ดีครับพรุ่งนี้ก็คือทำให้เต็มที่ครับหาเบอร์ดี้อีเกิลให้ได้ถ้าทำได้ลึกก็อะไรก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังก็เราก็ตีพยายามทำ point ให้ได้เยอะที่สุด ถ้าทำได้ทำได้เต็มที่แล้วถึงจะไม่ได้แชมป์ก็โอเคแล้วครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วครับ อาทิตย์นี้ก็คนไทยอยู่ leaderboard เยอะมากครับ ก็อยากให้ช่วยส่งกำลังใจให้โปรทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ